ใครทำ Affiliate ระวังให้ดี นี่คือประเด็นที่กำลังกลายเป็นดราม่าหนักที่เกิดขึ้นบนโลกออนไลน์ในต่างประเทศ ทุกคนรู้จัก Honey กันไหมคะ มันคือโปรแกรมที่เราติดตั้งเพิ่มในเว็บเบราว์เซอร์ พอเราช้อปปิ้งออนไลน์มันจะขึ้นปุ่มมาบอกว่ากดตรงนี้นะ จะได้ส่วนลดที่ดีที่สุด คนทั่วโลกก็ดาวน์โหลดไปใช้กันเป็น สิบ ล้านคนเลยทีเดียว Honey เป็นสตาร์ทอัพที่ก่อตั้งขึ้นในปี สองพันสิบสอง ต่อมาในปี สองพันยี่สิบ PayPal ได้เข้าซื้อกิจการมูลค่ากว่า สี่พัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ แล้วก็มีการจ้างยูทูบเบอร์ดังๆ อย่าง มิสเตอร์ บีสต์ มาโฆษณา แต่ไม่มีใครรู้เลยค่ะว่าเบื้องหลังมันซ่อนอะไรเอาไว้กันแน่ จนกระทั่งเมื่อปลายปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา ยูทูบเบอร์ช่อง Megalac ออกมาแฉถึงความไม่จริงใจของ Honey เพราะนี่คือการกระทำที่อาจเรียกได้ว่ามีการบิดเบือนระบบขโมยค่าคอม ทุกครั้งที่เราคลิกปุ่มหาส่วนลดของ Honey พวกเขาจะแอบลบลิงก์ของคนที่แนะนำสินค้าให้เรา แล้วใส่ลิงก์ของตัวเองแทน นั่นหมายความว่าเงินค่าคอมที่ควรจะตกไปเป็นของยูทูบเบอร์หรือบล็อกเกอร์นั้นๆ กลับไปตกไปอยู่ที่ Honey แทน นอกจากนี้นะคะ ยังมีการหากินบนความคาดหวังของผู้บริโภคด้วย โดยอ้างว่าจะหาส่วนลดที่ดีที่สุดให้ แต่จริงๆ แล้วจะโชว์แค่โค้ดที่ร้านค้า partner อนุญาตเท่านั้น แม้จะรู้ว่ามีโค้ดอื่นที่ลดมากกว่าก็ตาม เรื่องนี้ร้อนถึงหูผู้บริหาร PayPal ค่ะ ซึ่งก็ได้ออกมาชี้แจงนะคะว่า Honey ได้ปฏิบัติตามกฎและแนวทางอุตสาหกรรมแล้ว ซึ่งรวมไปถึงระบบ Last Click Attribution ด้วย พูดง่ายๆก็คือ Honey ทำถูกกฎหมดแล้ว เพราะใครที่คลิกลิงก์สุดท้ายคนนั้นก็ควรได้รับเงินค่าแนะนำสินค้าไปสิ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ หรือเคยเจอเหตุการณ์ประมาณนี้ คอมเมนต์มาแชร์กันได้ค่ะ